ขั้นตอนแรกนะครับผมจะนำไก่มาทอดก่อนนะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนมากนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้แค่หนังไก่เปลี่ยนสีแค่นั้นเอง วันนี้เลือกใช้เป็นชิ้นส่วนปีกบนนะครับ โอเค หนังไก่ตึงแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับผมจะ ทอดแค่นี้พอเนาะหลังจากนั้นเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ครับ เดี๋ยวผมจะเทน้ำมันออกแล้วก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนำมาผัดกับเครื่องแกง พริกแกงกะหรี่นะครับ ผัดโดยใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ตามด้วยหัวกะทิเลยครับ ผัดด้วยไฟอ่อนนะครับผัดไปเรื่อยๆผัดจนกว่ากะทิเราจะแตกมัน โอเคพริกแกงแตกมันแล้วครับผมก็จะตามด้วยเนื้อไก่ที่ทอดไว้เมื่อสักครู่นะครับ มันฝรั่งนะครับ แล้วก็หอมใหญ่ บางสูตรเนี่ยเขาจะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะครับแต่ผม จะ ใช้สูตรแบบไม่ใส่เนาะ แล้วก็ถ้าใครมีใบกระวานเนี่ยใส่ด้วย ใส่ใบกระวานตามไปด้วยนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ ผมจะปรุงรสเลยครับ ด้วยเกลือเล็กน้อยก่อนนะครับ แล้วก็ตัดน้ำตาลทรายไปนิดเดียวก็พอนะครับ อันนี้รสชาติเนี่ยตามชอบได้เลยนะครับ ผัดให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยกะทิที่เหลือเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะเคี่ยวไว้นะครับเคี่ยวจนกว่าเนื้อไก่เราจะนุ่มเนาะ หางกะทิที่เหลือนะครับ เทใส่ลงไปเลย ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ เคี่ยวไปจนกว่ามันฝรั่งกับเนื้อไก่เรานุ่มเลยเนาะ ครับตอนนี้ไก่เราก็นุ่มได้ที่มันฝรั่งเราก็นิ่มแล้วนะครับเพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว แกงกะหรี่ไก่ฝีมือครัวเที่ยวตามใจเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูแกงกะหรี่ไก่ฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ